ค่ะ ก็อันนี้เลยตัวต่อไปนะจ๊ะ E W E W นะคะ E W นั่นเองนะคะ ก็เป็นซองสีชมพูปันแหลนแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ Energy for Women นะคะสำหรับผู้หญิงทานนะ หรือว่าสาวสองก็ทานได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็ทานได้ เพราะว่ามันเป็นแค่วิตามินที่ร่างกายทานได้นะคะ ไม่ได้มีส่งผลเสียอะไร แต่ว่าเลือกทานได้เฉพาะเพศก็ดีนะคะ อันนี้เป็นของผู้ชายเลย Energy for Man นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ก็สองตัวนี้เอาจริงๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือส่วนผสมคล้ายกัน แต่มันมีส่วนผสมบางตัวนะคะ ที่เหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ชาย เขาก็เลยแบ่งมาเป็นแบบสองแพ็คเกจจิ้งสองสีแบบนี้นะคะ ถามว่าแต่ละตัวช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง อี เอ็ม ช่วยในเรื่องของบำรุงต่อมลูกหมากนะคะ ช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ แล้วก็ทำบำรุงหลอดเลือดนะคะทำให้หลอดเลือดเนี่ยหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็ มันก็เลยช่วยส่งผลนะคะ ที่ว่าตรงนั้นเป็นหลอดเลือดใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้มันช่วยบำรุงหลอดเลือด มันก็เลยอาจจะทำให้ดูขยาย ไซส์ได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้โอเวอร์เกินนะคะ และตัวของผู้หญิงเนี่ยถามว่าทำไมถึงช่วยกระชับทรวงอก แล้วก็ทำให้หน้าอกใหญ่ได้ เพราะว่า หน้าอกผู้หญิงเนาะคือหลอดเลือดเหมือนกันนะคะ พอเขาบำรุงหลอดเลือดแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้หน้าอกเนี่ยอาจจะ up size ขึ้นมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดแบบไปศัลยกรรมเนาะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ใหญ่ได้ตามหลอดเลือดที่มันขยายตัวขึ้น ซึ่งการที่หลอดเขาบำรุงหลอดเลือดให้มันขยายเนี่ยส่งผลดีนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ คือบางคนที่มีเสี่ยงปัญหาต่างๆอะเกิดจากการที่หลอดเลือดมันตีบและอุดตันด้วยพวกไขมันต่างๆ ตัวเนี้ยที่เขาช่วยขยายหลอดเลือดเนี่ยทำให้หลอดเลือดมันหมุนเวียนไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น มันจะลดปัญหาการที่เราเป็นโรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วย และแต่ละตัวนะคะหนึ่งซองเทียบเท่ากับการออกกำลังกาย สี่สิบห้า นาทีเลย หรือบางคนเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็ทานวิตามินตัวนี้เสริมไปด้วยได้ ก็ยิ่งทำให้เผาผลาญ burn คูณสองเลยนะคะ ก็ดีมากๆ เตยเป็นคนที่ก็ก็ทานทั้งสองตัวนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า รสชาติอันนี้เหมือนจะเป็นองุ่นผสมมะนาว อันนี้รสชาติเหมือนแบบสตรอเบอรี่นะคะ เตยก็ตอนนี้จริงๆชอบ อี ดับเบิลยู มากกว่านะคะ แบบรสชาติหอมสตรอเบอรี่นะคะ ตั้งแต่แบบแกะกล่องแล้วนะคะ กลิ่นน้องคือหอมมากๆนะคะ ก็แต่ละตัวมีคุณสมบัติต่างกันถามว่าทานได้ไหม ทั้งหญิงทั้งชายทานได้หมดนะคะ ไม่ได้มีผลส่งผลเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นฮอร์โมนที่มันต่างกันเนาะ มันเป็นแบบสูตรที่ต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตรงไหนที่ผู้ชายมีเขาก็จะไปบำรุงผู้ชายค่ะ ตรงไหนที่ผู้หญิงมีเขาก็จะไปบำรุงผู้หญิงแค่นั้นนะคะ ทานได้นะคะ หลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าแบบจะต้องทานให้ตรงแต่ละตัวไหมไม่นะคะ มันก็แค่เป็นวิตามินอาหารเสริมนะคะ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นค่ะ